迷わずに今矛盾だらけの世界をその手で打ち放て。
โอเคสวัสดีด้วยนะครับพบกับรายการ BPT Bond Play Toy นะครับผมมาพบกันในความร้อนระอุในขนาดนี้ถอดเสื้อรีวิวแม่งเลยนะครับโคตรร้อนเลยนะครับ <laughs> โอเคขอที่จะรีวิวเนี่ยขอสารภาพก่อนเลยว่าเทปนี้เป็นเทปที่3แล้วนะครับ เทปแรกนะครับรีวิวจอมืดกล้องจอมืดเฉยเลยไม่รู้เป็นหาอะไร ดูไปดูมาแบตหมด <laughs> รอบ2เอาละกูอั้นใจละกูอั้นใจกูหาที่ใหม่ให้มึงละปึ๊บ มืดมืดไม่ใช่แปลว่าแบตหมดนะคือมืดคือ แปลว่าพื้นที่ในการรีวิวมืดเลยต้องเปลี่ยนย้ายมา background มาโซนนี้นิดหนึ่งนะครับแต่คุณไม่ต้องห่วงนะครับลูกเล่นกูยังไม่ได้เล่นหาอะไรเลยไม่ต้องห่วงผมเพิ่งแกะมากล่องมาเฉยๆนะครับโอเคเราแค่ย้าย background ตัวนี้เฉยแล้วก็แกะกล่องตัวนี้มาเพื่อว่าให้ความสะดวกให้การรีวิวให้มันรวดเร็วขึ้นนิดหนึ่งนะครับตอนนี้ก็ กล้องผมก็ชาร์จแบตไปด้วยถ่ายไปด้วยเลยสปิริตสูงมากตอนนี้นะครับไม่ใช่อะไรกูร้อนแป๊บนึง โอเค ตอนนี้เราก็จะมาเข้าสู่ special มหากาพย์อหังการในการรีวิวที่ผม เฝ้ารอคอยกันมาเนิ่นนานนานนมนมนานนานนมยันยานกันเลยทีเดียวเจียวนะครับผมก็คือ ไกมุ Sengoku Driver Sengoku Driver ก๊อปนะครับของก๊อปของจีน China Toy นะครับผมโอเค ตัวนี้เนี่ยได้มาจากร้าน B Toy Showcase ขอบคุณมากเลยนะครับที่อุตส่าห์ แบกมาให้นะครับแบกตัวนี้เข้ามาให้ รับชมกันในประเทศไทยนะครับผมพูดกันงี้เลยตัวนี้นะครับกล่องเนี่ยว่าโอเคมากสวยมากทีเดียวเจียวสวยที่สุดในแต่ที่ผมเคยทำรีวิวของเล่นจีนมาเลยนะครับแต่ว่า ขอนิดนึงถ้ามึงจะก๊อปอะไรมึงก๊อปช่วยก๊อปช่วยเหมือนเลยได้ไหมอ่านนะครับผม แปลตายตัวเลย DX ไควูคาแมนไรเปอร์นะครับผม What แปลว่าอะไรช่วยบอกกูที่ไควูคูไวควยไรขอโทษไม่สุภาพ <laughs> คาแมนนี่อาจจะเป็นพวกผู้ชายที่มีคาอะไรเงี้ยไม่มีรถรถของผู้ชายไรเปอร์ไล่เปอร์เลย ยี่ห้อรถอะไรอย่างงี้ <laughs> ทุยนะครับผมแล้วก็ซุปเปอร์คัทตัดอย่างแรงแล้วก็นี่คงเป็นบริษัทของเขา LM เวลหมิงเหรอ LM มามาโรแบ็กสตอม คนละเรื่องแล้ว แล้วก็คนเล็ก Dream All New Series นะครับนะก็ประมาณว่า New Series ของเขา New เป็นเนื้อเรื่องใหม่ของเขานะครับแต่คุณมึง เล่นของก๊อปมาได้ยอดนะครับ แล้วก็ตรงนี้จะเป็นบารอนอย่างสวยเลยนะครับ แล้วก็กล่องตรงนี้ก็จะเป็นทางด้านของ ตัวล็อกซีที่เราจะได้มาในข่าวในค่ำคืนนี้นะครับ ไม่แล้วครับกลางวันร้อนครับด้านหลังก็จะเป็นกล่องสภาพนี้นะครับ กล้องอาจจะเอียงนิดนึงนะครับ เนื่องจากว่าตัวกล่องมันค่อนข้างจะมึนๆนะครับ แต่กล้องผมตั้ง stand ดีมาก แต่กล่องมันมึนๆนิดนึง เพราะว่าขนส่งมาเนาะมันไกลพอสมควรจากประเทศจีน แล้วก็ตัวนี้ก็จะเป็นตาม DX ทุกอย่างนะครับ ก็ทำด้านหลังออกมาได้สวยก็ถือว่าโอเคก็มี in China ตามฟอร์มนะครับผมเด็กอายุต่ำกว่า 3 ปีไม่ควรเล่นนะครับนะ พูดซะหล่อเลยกู เดี๋ยวแป๊บหนึ่งขอจัด standby ส่วนของที่เราได้มานะครับ แป๊บหนึ่ง โอ้โหแกะกันแบบ ของเล่นแทบพังอะไรอย่างนี้ ของเราได้มา แต่ก็คือ 3 อย่างนี้นะครับ ตัว driver 1อย่างล็อกซีด2อย่างนะครับ เรามาแกะกันเลยดีกว่า เพราะว่าตัวนี้มันตั้งไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะครับ มา เรามาดูที่อย่างเลย ล็อกซีสบารอนนะครับผมบารอนขอดูกล้องแป๊บหนึ่ง จึ๊บ จึ๊บ โอเค ล็อกซิสบารอนนะครับ LS08 ไม่รู้มันทำถูกป่าวะ โอเคก็เหมือนก็ถูกครับผม L08 การสกรีนสีเนี่ย ถ้าคุณดูใกล้ๆเนี่ยครับ สีมันจะขาดขาดตัดๆกันนะครับ ก็ต้อง นะพี่จีนเขาทำอย่างนี้ก็เรื่องมึงนะครับ แล้วก็ตัวนี้ไม่มีวงจรไม่มีเสียงไม่มีไฟอะไรเลยที่จะทำให้ล็อกซีเอ้ยทำให้ตัว driver มีอะไรเกิดผลกระทบได้นะครับ ก็มีแค่ เอาค้องใส่แค่แหละนะครับด้านหลังก็จะเป็นสกรีนกล้วยนะครับ ตัวนี้น่าจะดีดูดีสุดละในล็อกซีของมันนะครับตอนนี้ก็สามารถกด กด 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 กดอย่างนี้ได้ครับคล้ายๆล็อกซีของแท้นิดนึง นะครับ แต่ว่า ตรงนี้นะครับ ตรงไอ้ที่คันโยกตรงนี้เนี่ย มันมักจะไปชนกับขอบไงทำให้เราใส่เข้าไม่ได้นะครับ ก็ ทำใจนิดนึงนะครับสำหรับคนที่แบบเฮชินเฮชินเฮชินแบบรัวๆอย่างเงี้ยนะครับ <laughs> นะครับ โอเค วาง อันที่สองนะครับผมก็พบกับ LS 05ตัว ทุเรียนพ่อมึงอะสับปะรดสัตว์ <laughs> ขอโทษขอโทษที เป็นตัวสับปะรดนะครับผม ด้านตรงนี้ก็จะเป็นคล้ายๆตัวของแท้นิดนึงนะครับทำสีเนี่ยคล้ายๆตัวบารอน ตรงนี้ตัวคล้ายๆตัวบารอนมาก แล้วก็ไม่มีอะไรเหมือนกันก็แค่กด เข้าไป รู้สึกว่าตอนนี้จะกดยากนิดนึงสปริงสนิมเหรอ เฮชิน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 เฮ ชินไม่ใช่ละ เคยดูไหมที่ว่าเป็นไอ้นั่นอะ ติดตาตาตึ๊ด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 อะไรนะ แอดเซลคอมเมนไรเดอร์โอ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 อะไรนะซาโทบะอะไรนะ สนุกดีนะครับ ส่วน driver ของมันนะครับ มา ม้วนสายแป๊บ ได้มาในลักษณะนี้ครับ driver ของมันนะครับ เดี๋ยวย้ายล็อกซีดแป๊บหนึ่ง ไว้ตรงนี้ไม่เกี่ยวอะไรอย่างนี้ล็อกซีดของไอ้ driver ของมันได้มาลักษณะนี้ แล้วก็พร้อมกับตัวที่คล้องมาก็คือตัว orange นะครับตะกี้หลุด ใส่ให้ปึ๊บนี่ตามนี้นะครับ แล้วก็ driver ของมันจะบางกว่า driver ของแท้นิดนึง แล้วก็ตัวนี้ไม่สามารถเปลี่ยนตัวทีมหน้าของตัวล่างไกโมะนั้นได้ แล้วตรงนี้ก็รู้สึกว่ามันจะสกรีนมาค่อนข้างสวยในทีเดียวเจียวนะครับ ให้10เอาไป 1.5 แล้วกันนะทุย <laughs> แล้วก็ไม่มีอะไรมาก จริงๆ ตัวนี้จะมีขั้น BIOS มานะครับ แต่รู้สึกว่าจะหลุดไปไหนไม่รู้นะ อ๋อนี่เอง ใช่ไหม <laughs> แล้วก็จะมีสายเป็นสายผ้ากึ๊บนะครับ สายกึ๊บอย่างนี้นะ ตามทุนต่ำนะครับ ตัวนี้ได้มาราคาเท่าไหร่นะครับ 490 นะครับนะถ้าผมไม่รักจริงๆ ไม่รักการรีวิวอย่างนี้จริงๆนะ ผมไม่แบกหน้าซื้อหรอกครับ 490 เนี่ย <laughs> LS07 โอเคเหมือนนะครับผม แล้วตัวนี้นะจะแตกต่างจากรถซีดของแท้นิดนึงเนื่องจากว่า มามันไม่รถซีดของแท้จะไม่สะท้อนแสงนะครับ จะเป็นตัวแบบดำๆมืดๆเอ้ยไม่ใช่ดำมืดจะเป็นตัวสีด้านไปเลยเขาเรียกสีด้านนี่เขาเรียกสีเงา สีเงาสะท้อนแสงข้างในอีกครั้งหนึ่งนะครับนะ จากใจอยากจะเอากรรไกรตัดตรงนี้มากเลยแม่งเอ้ยแกะได้วะ เดี๋ยวค่อยแกะหลังไม้อะไรวะกรรไกรก็ไม่ได้พกมาโอ้แม่งเลย <laughs> หลายรอบแล้วนะ <laughs> ขอโทษทีนะครับ โอเคเรามาเริ่มเล่นกันเลยดีกว่าเล่นของมันก็คงไม่แตกต่างอะไรจากตัว DX ของแท้มาก แต่ตัวนี้เป็น X ไควูคาเมนไรเปอร์ไควูคูไว กล้วยอะไรกล้วย <laughs> น้องครูมีคำถาม <laughs> โอเคเรามาเริ่มกันเลยดีกว่า รู้สึกว่าต้องสับดาบ เมื่อไหร่มึงจะเปลี่ยนอันนี้วะเมื่อไหร่มึงจะเปลี่ยนแบบ เปลี่ยนอันเนี้ย เปลี่ยนเสียงสักทีวะโอ้โหกูแบบสับปุ๊บนึก อ๋อในกูขึ้นเลยกูแบบเอ้ยวางในวงไดเวอร์แล้วเสียงน่าจะมีเสียงเดียวเราดูอีกน่าจะมี2เสียงมั้งนะ ทำใจแต่ครับมีเสียงเดียว <laughs> โอ้ my god มึงไม่คิดจะเปลี่ยนเสียงอื่นบ้างเหรอ เรามาลองดูตัวล็อกซิสอื่นบ้างนะครับนะ ล็อกซิสเอาบารอนนะกันบารอน ที่ข่าวช่วงนี้พี่แกนี่ฮิตฮอตจังพอจะใกล้จบไกมุแล้วไม่ใช่อะไร <laughs> โอเคบารอนคอบอน บานาน่าอาร์ม บานาน่าอาร์ม โอเคเราลองทุกอันเลยดีกว่าตอนนี้ตัวบาลอนนะครับ อ้าว โอเค ตัวบาลอนอันนี้ตัว สับปะรด หรือ แอปอะไรวะ Pineapple โอเค come on ลุยเลย ซึ่งแน่นอนครับสีมี2สีจากที่ได้เห็นกันไปนะครับแต่บางคนอาจจะมองเป็น3สีเพราะว่าแดงกับน้ำเงินรวมกันได้สีม่วง ก็ตามนี้นะครับ <laughs> มันไม่มีลูกเล่นอะไรอื่นแล้วคือง่ายๆชิปเสียงพี่จีเขาทำหายอะไรเงี้ยแบบทำตกอะไรเงี้ยแล้วก็เหลือแค่เสียงเดียวก็เลยใส่ไปแม่งเลย คือบางครั้งก็ จะเปลี่ยนสักหน่อยนะอะไรอย่างงี้นะครับ <laughs> ว่ะ แบบบางครั้งโอ้แบบของมาอย่างหล่อของอย่างสวยอะไรเงี้ยครับแต่ว่าดันมาเจอแบบ มันก็ไม่ใช่เนาะนะครับ วันนี้หนึ่งนะ เรามาพูดถึงเรื่องในเพจกันนิดหน่อยกันดีกว่านะครับตอนนี้เพจก็ ไม่มีอะไรมากนะเพราะว่าช่วงปิดเทอมแล้วเริ่มจะมีอะไรมากแล้วเพราะว่าตอนนี้ของ pre-order ไป2อย่างแล้วก็คืออย่างแรกคือ DX Die นะครับ Die Driver นะครับ รู้สึกว่าราคาจะ 3,000 บวกนะครับ 3,000 up ก็ไม่เป็นไรก็เพื่อ จะได้ส่วนตัวเหมือนกันปกติ ถ้าไม่ DX ที่ไม่ได้ชอบจริงๆที่ไม่ซื้อมานะครับซีรีส์ใหม่ๆนี่มันแบบเฉยๆนะไกมูผมก็เฉยๆเหมือนกันจากตอนแรกนะครับแล้วก็ Figuarts Kamen Rider Duke นะครับตัวถ้าคิดไม่ออกก็คือตัวที่เป็น Genesis Driver ร่างสีน้ำเงินที่เป็นตัวไอเหลืองๆที่มัน ไอผมยาวอะไอตัวด็อกเตอร์น่ะแบงล่างตัวนั้นนะครับเป็นตัว Limited Edition 2,500 นะครับ 2,000 กว่าบาท pre-order ไปแล้วนะครับเดี๋ยวก็คงจะมาเดือน 11 ส่วนตัวได้ก็จะมาเดือน 10 แน่นอนก็คงรีวิวแน่นอนไม่ต้องห่วงนะครับผมไม่ต้องห่วงเลยไม่ต้องห่วงเลยนะครับ นิดนึง แล้วก็ ช่วงนี้ ผมค่อนข้างที่จะอันนี้นิดนึงบ้าเกมนิดนึงนะก็ต้องขออภัยด้วยบางครั้งแบบ มาลงอะไรเกมอะไรนี้ก็ กดลงกดไลค์แล้วก็ค่อยผ่านไปก็ได้อะไรอย่างนี้แล้วตอนนี้ช่วงนี้ตอนนี้ผมรับกดเกมใน Steam นะครับก็ใครสนใจเกมไหนก็มาคุยผมได้ผมคิดราคาพิเศษไม่ต้องห่วงแล้วรับกดอยู่นะครับแต่ว่าถ้ามันเกินกำลังก็ต้องขอกำไรนิดนึงนะครับผมรับกดให้นะครับกำไรก็นิดนึงให้ขอนิดนึงนิดนึงเท่านั้นนะครับ โอเคนะครับแล้วก็อย่างที่เล่ากันไปว่าถ้าเพจผมครบ800ไลค์ยอดไปครบ 400,000 แล้วก็ทางด้านของ Subscribe ได้ 2,000 เนี่ยจะแจก Figuarts 1ตัว deck 1รายการแล้วก็ของเล่น เซนไตไรเดอร์นี่อีก3อย่างนะครับผมก็ตอนนี้ก็รู้สึกว่าเพจนี่จะ682ไลค์เนาะ ส่วน Subscribe อยู่ที่ 1,800 กว่าเกือบ 1,900 ละส่วน ยอดวิวนี่ 360,000 นะครับผมโอเคก็ ถ้าถึงเมื่อไหร่ก็จะแจกเมื่อนั้นไม่ต้องห่วงครับของเตรียมไว้ให้เรียบร้อยแล้วนะครับแล้วก็มีจะเล่าเหตุการณ์อะไรให้ฟัง เมื่อวาน มีของมาส่งที่บ้านผม เป็น จาก ถ้าสักในเพื่อนนะก็คือเมียเก็บ <laughs> บางคนที่ดูในไกหน้าท้องก็จะเข้าใจว่าไอเมียเก็บเนี่ยคือใครนะครับ ส่วนถ้าตามสไตล์ไอนาครีวิวเนี่ยก็คือหนึ่งใน PSRC คนหนึ่งนะครับ ส่งของมาให้ผมก็คือ ทาจาดอนะครับฟิโกอาร์ทาจาดอตัวของมาสเตอร์โอสร่างสีแดงอีนกเพลิงนั่นน่ะส่งมาให้ผม ก็แน่นอนก็ต้องรีวิวกันอยู่แล้วนะครับ ก็รอกันนิดหน่อยละกันว่าจะรีวิวกันช่วงไหนนะครับก็เพราะว่าช่วงนี้ก็มีเวลาว่างกันเยอะพอสมควร แต่ว่ามันผมไม่ใช่ว่าผมจะปิดตลอดไงก็ต้องมาแวะเข้าวิดีโอวิไลอะไรบ้างไปดูนู่นดูโครงดูคลาสดูว่า ว่าจะเรียนตรงไหนอะไรหรือเปล่าเข้าเรียนอะไรงี้ดูกันไปอะไรงี้นะครับก็ต้องนิดนึงนะนิดนึง นะ โอเคไงวันนี้ก็ต้องขอลาไปผมพบกันใหม่ next เดี๋ยวขอเป็นหนึ่ง next review ครั้งหน้านะครับสวัสดีครับ
And with a step we'll move on instead, no matter every obstacle ahead. With every piece we found from all around, with you hand in hand, I now understand.